เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 เวลา 9:09 น.พลตรี คณธัช ชนะกาญจน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 พร้อมด้วยคุณชวนพิศ ชนะกาญจน์ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 23 นำกำลังพลและครอบครัว หน่วยขึ้นตรงมณฑลทหารบกที่ 23 ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี มณฑลทหารบกที่ 23 ประจำปี 2564 ณ วัดหนองขามเหนือ บ้านหนองขามเหนือ ตำบลโนนสูง อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อรวบรวมจตุปัจจัยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยได้รวบรวมจตุปัจจัยเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 837,647 บาท เพื่อสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์วัด ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของไทย ตลอดจนเป็นการสร้างความรักความสามัคคี การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน